พ่อขุนงำเมือง
ถึงแล้วครับบริเวณด้านหน้าผมนี้นะครับก็คือพ่อขุนงำเมืองครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะท่านกันครับ
พ่อขุนงำเมือง กล่าวกันว่าพระองค์เป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ เมื่อเสด็จไปทางไหน แดดก็บ่ฮ้อน ฝนก็บ่หำ จักให้แดดก็แดด จักให้บดก็บด จึงได้พระนามว่างำเมือง และพระองค์ยังเป็นพระสหายร่วมน้ำสาบาน กับพ่อขุนเมงรายแห่งเมืองเชียงราย และพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งทั้งสามพระองค์ได้กระทำสัตย์ต่อกันณบริเวณแม่น้ำอิง ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณกว้านพะเยา ชาวพะเยาให้ความเคารพนับถือพ่อขุนงำเมืองเป็นอย่างมาก พร้อมร่วมใจกันสร้างอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองขึ้น เป็นรูปปั้นสำริดความสูงเท่าครึ่งขององค์จริง อยู่ในท่าประทับยืน ทรงชุดกษัตริย์ สวมมงกุฎ พระหัตถ์ถือดาบอาญาสิทธิ์ พระพักตร์หันไปทางกว้านพะเยา ประดิษฐานบนแท่นสูง สองจุดห้า เมตร